เคยรู้สึกไหม ทำอะไรก็ติดขัด ซวยซ้ำซวยซ้อน เหมือนกรรมเก่าตามทัน วันนี้มีวิธีแก้กรรม ล้างซวย ที่โบราณเชื่อว่าช่วยเปิดทางชีวิตได้ เริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ ตั้งนะโม 3 จบ และอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร จากนั้นทำบุญตักบาตร ใส่อาหารที่ปรุงสุกใหม่ และตั้งใจแผ่เมตตาออกไป ปล่อยสัตว์ เช่น ปล่อยปลา ปล่อยนก เชื่อว่าได้อานิสงส์ปลดปล่อยชีวิต ตัดเวรตัดกรรม บางคนอาบน้ำมนต์เพื่อชำระล้างทั้งกายและใจ ให้รู้สึกเบาสบาย และที่สำคัญที่สุด ตั้งใจทำความดีต่อเนื่อง ไม่ทำบาปซ้ำ และให้อภัยผู้อื่น แท้จริงแล้ว การแก้กรรมที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นใหม่ด้วยจิตใจที่ดี คิดดี พูดดี ทำดี แล้วชีวิตจะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่สว่างขึ้น